ลมเย็นสบายมากเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดี วันนี้มีอาการป่วยนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังสู้นะคะ ยังไหวอยู่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ลมเย็นสบาย ลมพลิ้วๆ กิ่งไม้ไหวเอนนะคะ มีแดดแต่ก็ยังมีลมที่เย็นสบายนะคะทุกคน ดอกไม้สวย ว่าไงคะ ว่าไงคะขาว หืม ว่าไงลูก <laughs> นั่งเล่นหน้าบ้านค่ะทุกคน นั่งเล่น วันนี้ไม่ได้ไปไหนเนาะ อากาศดีค่ะ นั่งเล่นใต้ร่มไม้นะคะ ความสุขอยู่ที่ตัวเราค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ใคร เด็กๆซนกันจังเลย ว่าไงคะเจ้าคุณ ว่าไงคะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะ มีแดดนิดหน่อย ใครผ่านมาทางนี้มาแวะเที่ยวหาบ้างนะคะ <laughs> คิดถึงเพื่อนๆจังเลย เจ้าคุณไปตัดขนมาใหม่ค่ะ <laughs> ลมเย็นสบายดีมากเลยค่ะ ไปละ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ